ดที่ผมชื่นชอบก็โปรดปราน จัดไป
อันนี้ไลฟ์สดตอนกลางคืนนะครับ
เข้าได้ไหม
โอเค
เยี่ยม
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ ครับ ก่อน ทุกคนครับ เดี๋ยวครับ ไลฟ์สดเกี่ยวกับอะไรอะ วาดรูปดีกว่า มาวาดรูป ผมจะวาดรูปสกิบิดี้ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ เป็นคนแรกที่เข้ามาเลยนะครับ เป็นคนที่เข้ามาเลย ชื่อน้อง พ่ออย่าเสียงดังสิ เราจะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับวาดรูปนะครับ โอ้ย พ่ออย่าเสียงดังเสีย มานะครับ ทำไมไม่มีคนเข้ามาดูเลยครับ ก็เข้าอยู่นะครับ เข้าอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ก็มีเธอไงครับ เดี๋ยวไลฟ์สดเกี่ยวกับวาดรูปนะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์จริง ไม่ใช่ฉันนะ
เป็น มาวาดรูปทีวีแมน แต่ไม่ได้รุ่นอัปเดตนะ
ดูหน้าจอ
เดี๋ยว
เขาวาดของเขาเอง
ไม่ หน้าจอ โทรศัพท์มันขึ้นอะไร
ตอน
ปล่อยเขาเถอะ
ข้อมูลอะไรเนี่ย
มาดูดิ มาดูดิ
ตอนนี้คนดูอยู่สองคนนะครับ ทำไมไม่คอมเมนต์เลยนะครับ ทำไมไม่คอมเมนต์เลยนะครับ ไลฟ์สดของจริง วาดเลยครับ โอเค งั้นก็วาดไททัน
สวัสดีครับ
โอ้
ทำไมไม่มีคนเข้ามาดูเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ ผมก็ตอบคอมเมนต์ไป
โอ้ ตอบแล้ว
ก็พูด
พ่อเป็นคนก่อเรื่องเองอะ ตอนนี้มีอยู่ห้าคน ตอนนี้คนดูอยู่ห้าคน มีอะไรอีกไหม เริ่มเพิ่มขึ้นเลยครับ อะไรอ่ะ เริ่มเพิ่ม
หากรัสเซียหน่วย
ขึ้นเลยครับ โอเค
9555 ซึ่งเป็นหน่วยล่าสังหารชาวต่างชาติและกอง
หมายถึงอะไรอ่ะ มันหมายถึงอะไรอ่ะ
กำลังอื่นๆที่มุ่งทำลายเสถียรภาพของประเทศในยุโรป
คืออะไรครับ
โดยในการประชุมรัสเซียแอฟริกา summit ครั้งที่2เมื่อเดือนที่แล้วพลเอกอังเดร
ผมไม่รู้ว่าผมจะวาดอะไรงั้นผมขอดูคอมเมนต์
เอ ก็ไปหารือกับ ชาติแอฟริกาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง
ต่อไปดูสิมีแค่ 2คนเอง
ในทางรัสเซียด้วย ซึ่งศาสตราจารย์คลาร์กระบุว่า
ไม่มีแค่ 2 คน
ตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองแบบนี้จะเข้ามาควบคุมกลุ่มแวกเนอร์และอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อกลุ่มก่อนจะถูกรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานข่าวกรองกองทั่พรัสเซียหรือว่า
3 แล้วครับ ดู คนดูเพิ่มครับ โอเคครับเป็นคนที
GRU อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าการแทนที่กลุ่มแวกเนอร์ด้วยคนของรัฐบาลอาจไม่ใช่เรื่องง่าย
ทักทายกันดีมากเลยนะครับ
โดยนิวยอร์กไทม์สัมภาษณ์ทหารรับจ้างของกลุ่มแวกเนอร์ที่มาวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับพริโกชินในกรุงมอสโก
ตอนนี้มันลดลงแล้วอ่ะ มันลดลงแล้ว
ซึ่งทหารรับจ้างรายดังกล่าวระบุว่าพริโกชินไม่ใช่แค่การสูญเสียรายของกลุ่มแวกเนอร์และก็คนทั่วไปหรือระบบโครงสร้างภายในองค์กรแวกเนอร์ก็จะเข้าใจว่าการเสียชีวิตของพริโกชินหรือยิ่งหรือคนเพียงไม่กี่คนจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของแวกเนอร์อย่างแน่นอน
มีคอมเมนต์อื่นไหม โอเคไม่มี ทำไมมีคนดูอยู่นะ มีคอมเมนต์ใหม่ยัง
ในวันที่
เดี๋ยวนะ
รัสเซีย สูญเสียกลุ่มแวกเนอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุใดก็ตามทางยูเครนก็มีความสูญเสียที่ระบุว่าครั้งนี้
มีคนเพิ่มแล้วมีอยู่ 4 คน
ขึ้น นั่นก็คือเหตุการณ์เสียนักบินฝีมือดี3รายหรือว่า 3 นายนะคะซึ่งขณะทำการฝึกซ้อมรบแล้วก็ขึ้นบินไปทำการอากาศโดยเครื่องบินลำดังกล่าวก็คือ
คอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย
L-19 นะคะทั้งสองลำกำลังฝึกซ้อมอยู่แล้วก็มีการชนกันกลางอากาศแคว้นซิโตเมีย
ดูมา ซึ่งพรุ่งนี้เป็นงานพี่แดง
ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของคีฟทำให้นักบิน3 รายเสียชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือแอนดรี
งานเดียวใช่ไหม ที่ยีนถามฉันว่าน้องอาร์มพรุ่งนี้ไปงาน ที่วัดคุณพีเปล่า
คิว ชิคอฟหรือรหัสนักบินก็คือกริสนะคะ
ก็เลยไม่มีอะไรงานที่เลย ก็เดี๋ยวก็
สังกัดหน่วย โรถคีฟหรือว่า
เอิม
คีฟ
มีคอมเมนต์ใหม่ยัง
โดยที่
ว่าเวลามัน
เป็น
ก็ยังอะ
จะมี
บิน
แต่มี
ในยูเครนนะคะ
ไม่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 อันนั้นเขาไปทำตัดต่อ
คอมเมนต์ด้วยนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะครับ
ชีวิตจากการรุกราน
เขาตัดต่อคนดูเยอะ
ในช่วงมีนาคมปี
คน
คนก็ตัดต่อ
2022 โดยยูริอิกนัทที่เป็นโฆษกกองทัพอากาศยูเครน
ไหลขึ้น
ได้เขียนความอาลัยถึงกริสว่าจะนักบินที่มีความสามารถและก็
มีทั้งนกมีทั้งกบ
อืม
โอเค คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ฟ้าเพื่อปกป้องน่านฟ้าของประเทศโดยโฆษกกองทัพอากาศยูเครนก็บรรยายใน Facebook ส่วนตัวนะคะบอกว่าตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมากริสหรือว่าแอนดรูว์คิคอฟคือหนึ่งในบุคคลสำคัญของกองทัพอากาศที่ติดต่อกับทางการสหรัฐเพื่ออธิบายความจำเป็นเร่งด่วนในการใช้เครื่องบิน
คอมเมนต์ด้วยนะครับ
F-16 ด้วยการโจมตี
กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วย
วันนี้เราจะให้ดูส่วนหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ของนักบินรายนี้ซึ่ง ได้พูดไว้ก่อนเสียชีวิตนะคะ เขาระบุว่านักบินของยูเครนในช่วงตั้งแต่
มันอ่านนะ
ปราศจาก
คนดูสี่คนแล้วนะครับ
ก่อนที่ทัดเทียมกับรัสเซียและพวกเขาต้องใช้กลยุทธ์ความยืดหยุ่นรวม
รู้สึกไม่สวยอะเนี่ย มันอ้วนเกินอะ
ตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่โหดร้ายรุนแรง
เมื่อไหร่เขาจะคอมเมนต์อ่ะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่จะเห็นได้เธอดูได้คนเดียวเธอดูได้คนเดียวว่าเธอเป็นเจ้าของใช่ไหมอันนี้
เอิม no
อันเนี้ยดูอย่างนี้ไม่ได้
ไลฟ์สดจริงนะครับ
คนนี้แหละที่เข้ามาดูตั้งแต่แรก
โอเคนะครับ บอกเลยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งอะทำไมเมื่อไหร่คนจะคอมเมนต์มีแค่สองคนเองเหรอ
การสูญเสียนักบินครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
เอิม
ที่ได้รับสัญญาณสภาพอากาศได้เครื่องบินรบ F-18 เพราะว่า
ใจเย็นๆครับ
ว่าจะเป็นไปตัวจาก
โกไลฟ์ดึกไปหรือเปล่าแม่จะบอกให้
ไม่เด็กไม่เด็กเขาจะคน
และในวันที่
มานะครับ คนดูหกคนแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ จะได้อ่านคอมเมนต์หกคน
ทำไม
ทำไมก็ใช่ไง
ปรากฏตอนนี้
หกคนนะ
ออกมาจากยูเครนแล้วว่าหลังจากใช้เวลานานถึง2 เดือน ในที่สุด
หกคนแล้ว
ปล่อยเขต
ใช่เหรอ แล้วกี่คน กี่คนครับ
โรโบตีซึ่งตั้งอยู่ติดกับ
กี่คนครับ ตอนนี้ห้าคนแล้ว
เมืองที่สำคัญมากก็คือเมลิโตปอล
ต้องเพิ่มแสงหน่อยหน้าแดงโอ้
โดยสถาน
ต้องเพิ่มแสงแสงนั่นเห็นไหมหน้าแดงต้องเพิ่มแสงถึงจะได้สวย
หกคนก็ใช่งั้นนี่ โอเค แต่ช่องอะไรอะก็เหมือนกันแต่มีเก้า แต่มีคนดูเก้าครับทำไมมีห้าทำไม เราว่าไททันสปิเกอร์แมน หรือมันอาจจะแบบไม่เหมือนอะมันจะแตกต่างก็ได้
ต้านแนวแรกของรัสเซียได้สำเร็จโดยสหรัฐระบุว่าที่สำคัญ
อันนี้ไฟสีขาวมานะครับ
บ้างนะคะ มีประจักษ์พยานหลักฐานออกมาจากหนังสือพิมพ์ของต่างชาติหลายแห่งนะคะว่า
6 คน นี่คอมเมนต์ของผม
สาเหตุทั้งหมดที่เสร็จเนี่ยมาจากการที่ยูเครนมีการ
ตอนนี้คนดูอยู่ 5 คน
กลับราชอาณาจักรไปหารือกับทาง
ทำไมมีแต่คนคอมเมนต์
นาโตนะคะ โดยเสาร์ที่ผ่านมาเดอะการเดียนรายงาน
กี่คนอะ 2คน
ข่าวเลยนะคะว่าวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานายทหารระดับสูงจากชาติสมาชิกนาโต้ได้เดินทางไปยังสถานทูตลับแห่งหนึ่งบริเวณชายแดนยูเครนโปแลนด์
หรือคนดู เฉยๆ ฮะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ไม่เป็นไร มีคนกดไลค์ถึง5 คน
เพื่อพบ พลเอกวาเล
แล้ว
โอ้ดู 12
รี
คนดู
คนแล้วนี่การดู 12 ครั้งแล้วนี่ไม่ใช่นะ
มา ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนเพื่อหารือประเด็นการ ฝาก
นี่มัน
ต้านของรัสเซีย
อันนั้นมันคนดู
โดยทหารนาโต้ที่เดินทางไปสถานลับดังกล่าว
อันนั้นมันคนดูครับ
คริสโตเฟอร์คาโวลีซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝ่ายสหพันธยุโรป และพลเรือเอกเซอร์เทนีราดาคินซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพสหราชอาณาจักรเป็นคู่สมาชิกคนสำคัญของยูเครนการพบปะครั้งนี้ใช้เวลาถึง
ฮะ มีคนใหม่ ดูอยู่ครับ ฮะ คน
5 ชั่วโมง
แปลกๆอ่ะ
โดยการเดียนอ้างว่าการพูดคุยเป็นไปเพื่อความ
ทำไมคนแปลกๆฮะทำไมคนแปลกๆอ่ะ
ยูเครน ในการยึดพื้นที่กลับมานะคะ
คนที่ คอมเมนต์คนสุดท้ายอ่ะทำไมคนแปลกๆอ่ะ
โดย นิวยอร์กไทม์ระบุว่า
ทำไมคนแปลกๆอยู่อ่ะ
นายโต บอกนายจากชาติตะวันตกได้แนะนำให้ยูเครนเริ่มเข้ารบ
ทำไมคนแปลกๆอยู่อ่ะ
ในพื้นที่หนึ่ง เป็นการเฉพาะ
คนแปลกมากเลยอ่ะ
ซึ่งแนวรบหลักที่พูดถึงอาจจะอยู่ที่แคว้นซาโปริเซียมุ่งไปที่เมืองตกปักนะคะซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านก่อนที่เมลิโตปอลและก็ทะเลอาซอฟซึ่งเป็นที่สำคัญในการเดินเรือพื้นที่คาบสมุทรไครเมีย โดยเดอะการ์เดียนระบุว่าการพบกันระหว่างนายทหารระดับสูงของยูเครนสหรัฐและสหราชอาณาจักรครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกย้อนกลับไป 10 สิงหาคมที่ผ่านมาพลเอกซาลุชนีของยูเครนเพิ่งจะจัดประชุมทางไกลร่วมกับพลเอกราดาคินของสหราชอาณาจักรและพลเอกมาร์คมิลลี่ซึ่งเป็นประธานคณะเสนาธิการร่วมกองทัพสหรัฐเพื่อหารือเรื่องการปรับแนวรบโต้กลับให้เหลือแนวรบเดียวก็คือชายแดนรัสเซีย
ตอนนี้คนดู8คนเลย
เพื่อเป็นการเอากำลังมากองที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อความต่อต้านของรัสเซีย
แปลกตรงไหน
ค่ะพักสักครู่ช่วงหน้าไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการปล่อยก๊าซ
ฟันหลอเหมือนกัน
ลุงไง
สีลงชายแดน
ใช่ ใช่ลุงโก
นี้
เฮ้ย
ใช่ลุงโก
แล้วก็
ก็คือ
เขินทำไมก็ไปตอบสิ
หลังจาก
ไป
การประท้วงตอนนี้ลุกลามกลาย
แม่คิด
เขินทำไมอ่ะ
เป็น สักครู่
ฟันหลอเหมือนกันนะ
คนหล่อเหมือนกัน คิดว่าแปลกไหมเนี่ย แปลก
เขินทำไมล่ะ
เฮ้ยยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย
ความชุ่มชื้นปกติสุดที่อยากให้คนผิวแห้งได้สัมผัสยูเซรินยูเรียดีแคร์พลัสมียูเรียทำให้ความชุ่มชื้นระดับ Gold Standard พร้อมเซรามายและ GG ความชุ่มชื้นคูณ3
เดี๋ยว
นี่อ๋อใส่หัวใจไปก่อนนี่โอ
ฮะ จำ
นี่ไงอภัยลอยไปแล้วหัวใจ
กันได้ไหม จำกันได้ไหม
ใส่อะไร
มันจะขึ้นแดงๆตรงนั้นน่ะ
จำได้ <laughs> จำได้
หัวใจลอยไปแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
จำได้ครับสิโอ้
โอเค
อ้าว
เดี๋ยวมันต้องเรียน
ใส่หัวใจไปยัง
ไม่ได้ใส่ใส่นี่ไป
ทำไมมัน
ใส่ตรงไหน ไหนอะ
ใครตอบ มาว่าเราคือใคร
หนึ่งมันเป็นของเธอนี่มันคือของเธอ
ลอย
แม่โอไม่กล้าตอบอ่ะ
มันเป็นของเธอไม่ใช่เหรอ
มันเห็นแล้วเขินนะฮะ
เขินอะไรเขาล่ะ
โอไม่
ไม่มี
ไม่ขยับนะ ไม่ขยับ
เธอ
แม่ ตอบอีก ตอบอะไรก็ได้แต่ คิดถึงนะ ช่างภูมิใจ
ถ้าทุกคนกดไลค์
แม่
ครับ
ถ้ามีคอมเมนต์นะ โอ้น่าจะแย่แหละ โอคิดถึงเราไหม <laughs> เราไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้เราขายกาแฟ
ครับ
ไหนไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ โอเคทุกคนมาไลฟ์ต่อเลยนะครับ อ้าว ช่องที่ผมติดตามทั้งหมดมีไลฟ์สดกันสามช่อง รวมถึงคุณด้วยครับ ที่เป็นคนที่สาม เอ้า ทำไมจอเราเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยว โอเคทุกคน ตอนนี้เกือบว่าเสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเลย เอาเลยเหรอ ตอนนี้คนดูอยู่สามคน คืองงเหมือนกัน ไม่รู้ผมงงเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมตอนนี้คนคอมเมนต์น้อยอ่ะ แม่ฝากคอมเมนต์หน่อยสิ
เขาไปนอนกันหมดแล้วมั้งโอ
นอนหมดแล้ว
ใช่ มันดึกแล้วนะลูก
ต้องวันเสาร์
วันเสาร์อาทิตย์จะต้อง ให้แม่คอมเมนต์อะไร เขาก็ได้ยินหมดแล้วนะ โอบอก
ก็มันไม่มีคำ ฮะ โอเค บาย ฝันดี เอ้า เอ้า ไม่ไปอีกเหรอ นอนได้แล้วครับ แม่ แม่ หนูยังไม่นอนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ตอนไลฟ์สดหนูยังไม่ได้ยาวอะไรเลยอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายธุรกิจที่เผชิญกับสถานการณ์ลักษณะเดียวกัน อย่างเช่น อควาเรียมแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดอิวาเตะ ตั้งอยู่ในภูมิภาคโทโฮกุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้า รวมถึงสถานที่จัดคอนเสิร์ตในกรุงโตเกียว โดยหน่วยงานเหล่านี้ระบุไปในทิศทางเดียวกันว่า สายที่โทรเข้ามาต่อว่า ระบุนะคะว่ามีการกระทำที่มีการรบกวนการทำงานจนการ
เมื่อไหร่จะมีคอมเมนต์ใหม่สักทีอะ
โอ้โห
ฮะ วันนี้ดึก คนดู
เลยน้อยไง
น้อย พรุ่งนี้ค่อยไลฟ์สดใหม่ครับหนูยังอ่ะ
ถ้าทุกคนกดไลค์อะ story
แม่ตอนนี้ไลฟ์สดยังมันยังไม่ได้ยาวเลยอ่ะ
คนดูน้อยแล้วลูก ขึ้นนอนคุณหนิงแม่ก็จะนอนแล้วนะ
โอ้ ยแม่อะ ไม่ไหวอ่ะ พรุ่งนี้คือวันหยุดเหรอแม่หนูขอถามเถอะ
มีไม่ได้วัน
ต้องไลฟ์ให้เสร็จก่อน
ไลฟ์อะไรให้เสร็จ
ไลฟ์สดอ่ะ แม่พิมพ์ใหม่เลยแม่พิมพ์ว่าไม่นอนก็ได้
ไม่ได้
คนดูหนึ่งคน ไลฟ์สดแค่เนี้ย แม่ไปก็ได้เอาล่ะทุกคนถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์สักทีผมก็จะไปแล้วนะครับ ผมไปแล้วนะครับ เสร็จพอดีเลยนะครับ นี่ใช้ท่าสปิกเกอร์แมนแต่มันจะกลับด้านหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์ต่อตอนเย็นนะครับ ไม่ ทุกคน ทุกคนคอมเมนต์เร็วๆสิ ถ้าไม่คอมเมนต์ผมออกแล้วนะ ผมออกภายใน 3 2 1 0 ไปแล้ว